อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ ในหอคอยเค้กช็อกโก้ชั้นที่ เก้า นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเคยมีนะคะเพื่อนๆเนาะมาถามไกด์นะคะ วิธีการลงกับเซฟเนาะเดี๋ยววันนี้เซฟจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ จะพยายามใช้ตัวที่ทุกคนมีอยู่แล้ว หรืออ่าเลเวลไม่ได้ปั้นสูงมากนะคะนี่เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวเซฟจะลองใช้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนท็อปปิ้งนิดนึงค่ะสำหรับชั้นที่ เก้า นะคะ เซฟไม่รู้ว่าตัวอื่นอ่ะมันใช้ได้ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ที่จริงเรายัดๆไปก่อนได้เลยนะทุกคน เพราะว่าผลมันก็คือแค่ให้มันบวกสิบสองอย่างเดียวนะคะ ก็ใช้งานได้แหละ อ่านะคะ ตรงนี้อ่ะให้ดูก่อนเนาะ ตัวแรกนะคะ ตัวของน้องลูกสนนะคะ จะเน้นความเร็วโจมตีนิดนึงนะคะ ให้มันได้รับ buff เนาะผ้าคลุมนะคะ นี่มันจะได้จากบิสกิตนะคะ ที่ช่วยตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะน้องเยติเนาะเอามาแบบว่ากางโล่ให้สวยๆนะคะทุกคน อ่ะต่อมาค่ะนะคะ เนื่องจากบอสตัวนี้นะคะ มันแพ้พิษน้องเราก็จะใช้ตัว damage พิษนะคะ มาทำ damage ค่ะ ตรงนี้นะคะเซฟไม่แน่ใจว่ามันสามารถอ่าบล็อก buff ได้หรือเปล่าเนาะก็เลยเอามาลองใช้ดูนะคะ แต่ว่า damage เฉพาะลูกพรุนเนี่ยพออยู่แล้วเนาะเพราะว่าเซฟทำไว้ที่ทีมตีมังกรด้วยนะคะ มันก็เลยดาวค่อนข้างเยอะเนาะ damage ค่อนข้างสูงเลยนะคะบิสกิตเลเวลสามสิบอีกมันก็เลยได้พลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะจากล้าง buff เนาะเซฟไม่ได้เอาสมุนไพรมาล้าง buff แต่เซฟจะเอาตัวของอ่าเฟ่นะคะมาช่วยลด buff ที่โดนนะคะ จะเป็นแบบนี้มากกว่าอาจจะแบบโดนแล้วเบาลงอะไรอย่างนี้เนาะว่าไปนะคะผ้าคลุมจะลงที่ตัวของน้องลูกสนค่ะ อีกตัวนึงลงอะไรก็ได้เนาะลงไปก่อนได้เลยนะคะอ่ะ let's go เยติไอซิ่งนะคะ คือหลักๆเลยเนี่ยถ้าเรา stun ได้นะคะ จะดีมากๆมันจะแบบเชื่องช้านะคะ เซฟก็เลยจะเอาลูกสนเนี่ยมาช่วย stun ให้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมพอ stun ปุ๊บมันติด stun นะคะ มันมันไม่ได้มีการ stun เนาะมันก็จะแบบอยู่นิ่งเลยนะคะ เราก็จะแบบทำ damage ได้สบายนะคะ อ่า นี่ค่ะ เอาเยติมาช่วยนะคะ damage ก็จะ burn เรื่อยๆเลยค่ะ จึ๊บ อ่า ตรงนี้นะคะ แต่ละตัวก็หิวกันทัน นี่เห็นไหม นะคะ ตรงนี้ก็คือจะแบบว่ายืนสบายเลยค่ะทุกคน เลือดมันอาจจะแบบปริ่มๆบ้าง หรือถ้าเกิดใครที่กลัวนะคะ ตัวของตัวเองตายเนาะ ก็ใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายไปเลยนะคะ เหมือนลูกพรุนเนี่ยลองใส่ลดความเสียหายไปเลยก็เซฟคิดว่าน่าจะเล่นได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มีการฟื้นฟูอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่มันโดน stun ก็นิ่งแล้ว หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนจากตัวของ เอ่อ อะโฟกาโตนะคะ มาเป็นตัวที่ stun ได้ เช่น ตัวของ อืม เฮ้ย มันมีตัวนี้ทุกคน ตัวของน้องแกะนะคะ ปล่อยออกมาก็คือทำ stun เนาะ หรือจะเป็นแบบ อ่า ตัวของ เบอร์รี่นะคะ เซฟลืม อยู่ๆก็ลืมชื่อนะคะ ตัว knockback ของเรานักมวยเนาะ เออ ทุกคนที่เราชอบ เราชอบเรียกกันว่านักมวยนะคะ เอามาช่วยก็ได้ stun <laughs> ได้เหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วรู้สึกว่าน้องแก่เนี่ยน่าจะดีนะคะ เพราะน้องแก่เนี่ยสามารถ อ่า ช่วยฮิวได้ด้วย ก็เป็นอีกแรงหนึ่งได้เลยนะคะ ที่มาช่วยลงค่ะ damage ตัวเดียวอยู่ๆเลยทุกคน นี่สบายเลยนะคะ อยู่ๆก็บอกนักมวยก็คือลืมนั่นเอง โฮลี่ ไม่ใช่โฮลี่เบอร์รี่สิทุกคน อยู่ๆก็ลืมคุกกี้ ชื่อคุกกี้เฉยเลย ไวเบอร์รี่นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะทุกคน แต่ที่จริงก็คือใช้ใช้ลูกสนนะคะ กับน้องแกะได้เนาะ เซว่าน้องแกะ cool time ก็คือน่าจะฮิวบ่อยๆ แล้วก็ อ่ะ stun ได้ด้วยนะคะ ท็อปปิ้งก็เมื่อสักครู่นะคะ ที่ให้ดูก็จะลงเป็นความเร็วโจมตีนะคะ ช่วยค่ะ ตรงนี้อะโฟกาโตก็สามารถพาไปได้เนาะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ สำหรับชั้นที่ เก้า นั่นเองค่ะทุกคนนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ทางเพจของ 8bahtz นะคะ มีเซฟคนเดียวเนาะ แล้วก็สามารถทักมานะคะ เผื่อใครอยากจะลงลงดันนะคะ ก็คือมีรับจ้างลงดันเหมือนกันนะคะ ลงดันก็คือลงด่านต่างๆเนาะ มีแปะไว้ที่หน้าเพจแล้วทุกคนก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะ